มาแล้วครับ sub box มหัศจรรย์พันธุ์อมตะครับในรถ Honda CRV G ห้า คันนี้ครับ กับ sub box มหัศจรรย์คันที่ สองร้อยสามสิบสี่ ของเราครับ ใช้ระบบคอมจูนครับ สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ โอ้โห มาแล้วครับ sub box มหัศจรรย์พันธุ์อมตะครับในรถ Honda CRV G ห้า คันนี้ครับ กับ sub box มหัศจรรย์คันที่ สองร้อยสามสิบสี่ ของเราครับ sub box Mercury DSP แปดจุดสี่ HD ครับ sub box ที่มี Processor ในตัวครับ มาพร้อมกับสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Infinity by Harman ครับในรุ่น Reference ครับ จัดเต็มแยกชิ้นถึง สอง ชุดครับ คู่หน้าและคู่หลังครับ และ Damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับลำโพง Infinity Reference คู่หน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ damp ที่ประตูครับ damp Mercury Gold จากรัสเซียครับนี่ครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ ในส่วนของลำโพงเก่าครับถอดมาเรียบร้อยครับนี่ครับ กรวยกระดาษธรรมดาครับแม่เหล็กเล็กนิดเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Infinity Reference คู่หลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ โอเคครับ ครับตรงนี้ก็ตำแหน่งติด sub box มหัศจรรย์ของเราครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ sub box มหัศจรรย์คันที่ สองร้อยสามสิบสี่ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ใช้ระบบคอมจูนครับ sub box มหัศจรรย์ Mercury DSP แปดจุดสี่ HD ครับ มีถึง หก Memory Mode ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ
To another level. To another level. To another level. If I'm on the loose, running after you. Yeah, yeah. There's nothing you could do. I'll catch you when it's through.
โอเคครับ มาทดสอบพลังเสียงกันหน่อยครับ กับ sub box มหัศจรรย์คันที่ สองร้อยสามสิบสี่ ของเราครับ ในโหมด Bluetooth Streaming Mode ครับ โอ้โห มิติเสียงสุดยอดครับ สุดยอดลำโพงเสียงใส Infinity by Harman ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ชาร์จมิติครับ งานติดตั้งเนียบนิ่งสวยงามครับ เบสนุ่มลอยครับ
I'm still waiting wide awake for the waves to come and take, take me right to you.
โอเค ครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ที่เบอร์โทรศูนย์
Hundred vials of denial, I know they won't bring you back.
แปดหก เก้าห้าหก หกหกห้าเก้า
What am I
วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
You're my